คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว และเนื่องจากละครเรื่องนี้เป็นละครแนว comedy สนุกสนาน แต่ละฉากแต่ละตอนจึงมีแต่ความสนุกสนาน ซึ่งทำให้นักแสดงที่เข้าฉาก รู้สึกมีความสุขกับการแสดง แอะ ช่วยออนด้วยต้องแกล้งออนแน่ๆเลยค่ะ คือ โถแม่คุณ แต่ละฉาก ทั้งนอนตากแดด ทั้งต้องไถนาจนหน้าดำ ทั้งวิ่งไม่ใส่รองเท้า ลำบากลำบนกันจนได้แผล แอะ แอะคะ แต่ละฉากของหนูเนี่ย ดูสนุก และสบาย สจนาอิจฉา มากเลยค่ะ
สบาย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 
คุณผู้ชมคะแม้ว่าแต่ละฉากแต่ละตอนของแอร์นั้น ดูทรมานทรกรรมสมากมาย แต่ก็เป็นเพราะแอร์ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวสามารถสู้งานได้แต่สำหรับนักแสดงอาวุโสอย่างอาต้อยและอาโยงนั้น เนื่องจากว่าแอร์ อะไรหายาก ผู้กำกับจึงงดเว้นฉากยากลำบากทั้งหลายสำหรับอาต้อยและอาโยง
กลัวสิกลัวสิเพราะว่ามันจะเป็นลมแดด
แอะ คือ
ขาไม่ไป ขาไปไม่ทันตัว
ไม่ได้ต่างอะไรกับแอร์เลย แอะ ดูท่าเจ๊คงจะต้องฟ้องกรมแรงงานซะแหละ ว่ากองถ่ายกองนี้ ใช้แรงงานคนชรา
สงสารกันหน่อยได้ไหมสงสารกันหน่อยได้ไหมสงสารกันหน่อยได้ไหม สงสารฉันบ้างสิเธอ
ถ้าเป็นไปได้ขอถ่ายในห้องแอร์
ครับสะใภ้เจ้าสัวเย็นนี้ก็อวสานแล้วนะครับ เจ้าสาวไร่ส้มจะมาแทนครับ จากสถิติของเรา